กราบสวัสดีทุกคนนะอยู่ผม Kunchai Gamer นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นแบบที่ชื่อว่า IQ Test นะครับมันจะเป็นไงนั้นอย่าลืมไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ
เอาล่ะไอ้นกแก้ว แกมาต่อกันดีกว่าว่าแกจะผ่านด่านที่ยี่สิบเอ็ดได้ไหม ตอนนี้แกยังโง่อยู่นะไอ้นกแก้ว
โอเคทุกคนนะเดี๋ยวเรามาต่อกันดีกว่านะครับก็โค้ดน่าจะอยู่ตรงไหนสักแห่งนะในด่านนี้นะครับเอาละทุกคนนะเราก็จะมาดูกันดีกว่านะว่าเราจะไปตรงไหนอันนี้ก็จะเป็นนะปลากัวนะซึ่งเราน่าจะต้องหาโค้ดตรงแถวนี้แหละนะครับซึ่งก็นะไม่มีเหมือนเดิมนะครับอ่าสองห้าห้าไม่ใช่นะผมรู้สึกว่ามันไม่น่าใช่ตรงนี้แหละนะครับโอเคทุกคนนะขออนุญาตหาโค้ดแป๊บนึงนะครับ
Five minutes later.
โอเคเราเจอแล้วทุกคนก็รหัสสองสองเก้านะครับที่ไม่เป็นรหัสตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวกดดีกว่าอ่าก็มาที่ตรงนี้นะครับแล้วก็อ่ะไปเลยนะครับเหมือนเดิมนะครับด่านที่สิบเอ็ดเราก็ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็ไปที่ด่านที่สิบสองดีกว่าอ่าด่านนี้นะครับก็อ่าให้เราทำการอ่าเดินตามนี้ใช่ไหมครับอ่านี่ผมรู้สึกว่าเข้าไม่ได้นะเพราะว่าน่าจะเป็นตัวอย่างโอเคนะครับอ่าโอ้แตกโอเคนะครับตรงนี้รู้สึกว่าเราจะกระโดดไม่ได้นะเพราะว่าตรงนี้มันน่าจะแบบให้เราเดินตามนี้อ่าสวัสดีครับ
อ้าว แกมานี่ที่ยังไงอะนกแก้ว
ทุกคนนี้ก็มีเพื่อนร่วมชะตากรรมนะที่อยู่ในด่านเดียวกันนะครับก็นะเขาก็เดินไปที่เลเซอร์เขาก็ไม่รู้นะว่าจะทำไงต่อนะครับโอเครู้สึกว่าเราจะต้องเดินตามเส้นทางที่อ่าเขาบอกไว้นะครับก็คืออันเนี้ยนะครับทุกคนแต่เดี๋ยวเราดูกันดีกว่าว่ามันจะได้ผลหรือเปล่าอ่ะเรานับอ่าโอเคนะเหมือนคนนั้นเขาจะไปได้นะครับก็ลองดูเลยกันนะอันนี้อ้าวเฮ้ยไม่ได้เฉยเลยอ่าเอาใหม่เอาใหม่นะพอดีเราน่าจะไม่ใช่รูนี้อ่าเดินได้แบบอ่านี่ไงครับคือก็เดินเดินตามเส้นทางที่เขาบอกอ่ะโอเคนะครับก็ไปเรื่อยๆทุกคนอ่าตามนี้เลยถ้าใครยังไม่กดติดตามช่อง TikTok ช่อง Kunchai Gamer ก็อย่าลืมกดกดกดติดตามช่อง TikTok ของเราได้นะครับก็เดี๋ยวผมจะขึ้นช่องให้ในหน้าคลิปนี้นะครับโอเคผมก็ขึ้นช่องให้แล้วนะครับอย่าลืมไปกดติดตามนะครับโอเคนะครับดูเหมือนว่าเราจะแบบเผลอเล่นเพลินไปหน่อยนะครับเผลอโฆษณาเพลินไปหน่อยตอนนี้ต้องมาเริ่มใหม่อีกรอบนึงเลยนะครับทุกคนก็นะครับมาดูดีกว่านะครับจะผ่านได้ไหมอ่าเรานี่เดินไปเรื่อยๆแล้วก็อ่าตามพยายามเลยอ่าไม่ผ่านอีกเรียบร้อยนะครับโอเคนะครับดูเหมือนว่าเราจะต้องไปทางไหนต่อโอเคนะครับเดินไปทางนี้แล้วก็อ่าแป๊บนึงนะครับแล้วก็เดินมาอ่าเรียบร้อยแตกอีกรอบนึงผมเดินอะไรของผมเนี่ยโอเคอ่ามาทางนี้มาทางนี้แล้วก็อ่าตามนี้เลยแล้วตามภาพอ่าเดินมาทางนี้ก่อนแล้วก็เดินมาทางนี้โอเคโอเคโอเคนะครับแล้วก็อ่าผ่านละนะทุกคนผ่านละอ่าด่านที่ยี่สิบสี่นะครับทุกคนผ่านละนะครับก็มาดูกันดีกว่าว่าผมจะผ่านด่านที่ไหนอ่านี้ก็จะเป็นง่ายๆนะทุกคนปลากัวนะครับอ่าเดินมาเดินมาโอเคกระโดดไปเรื่อยนะครับ ต่อไปก็ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ง่ายๆ ไม่มีอะไรมากครับด่านนี้นะครับ คือแบบเราผ่านได้ง่ายๆเลย โอเค นี่ด่านที่อ่าเดี๋ยวนะ ด่านที่ยี่สิบหกนะยี่สิบห้ายี่สิบหกเนี่ย อันนี้ก็อ่าตัวเลขเนี่ย อ่ายี่สิบสี่นะยี่สิบสี่ ก็นี่โค้ดอยู่ที่อ่ามีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกหรือเปล่านะครับหกมีหกนะครับ แล้วก็อ่าห้าแถวนะครับ รู้สึกว่าอันนี้อาจจะอยู่ที่ประมาณนาเท่าไหร่เนี่ย อ่าห้านะครับ ผมว่าน่าจะเป็นหกสิบห้ามั้งจะไม่ผิดนะครับ อ่าเดี๋ยวเราเดินไปดูดีกว่าว่าเราจะได้หกสิบห้าไหมอ่ะหกสิบห้าทุกคนกดไปนะครับ อ่าไม่ผ่าน โอเคนะเหมือนว่าโค้ดจะเปลี่ยนแปลงหน่อยนะ อันนี้หกใช่ไหมแล้วก็อ่ามีห้าแถวนะครับ ถ้าจะไม่ผิดคือผมว่าน่าจะยี่สิบห้านะยี่สิบห้าเปล่านะอ่าไม่น่าใช่อ่าหกสิบสองลองดู อ่าหกสิบเอ็ดอ่าไม่ใช่อ่าหกสิบเท่าไหร่เนี่ยผมกดมั่วๆแล้วกันนะ กดไล่แต่หนึ่งถึงสามเลยเอ้ยหนึ่งถึงสิบเลยแล้วกันหกสิบสามหกสิบสี่หกสิบห้าหกสิบห้าไม่ใช่หกสิบหก หกสิบเจ็ดนะหกสิบแปดหกสิบเก้า
มึงบ้าอะไรของแกนกแก้วแกกดมั่วซั่วซะขนาดนั้น
โอเคผมตื่นแล้วนะผมก็หลังจากที่ผมหลับไปนานนะโอเคเราดีหนุนว่าตัวเลขเราอยู่ที่ไหนอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะเราว่ามาที่ด่านนั้นเนี่ย อุ้ยครับผ่านมาเรียบร้อยแล้ว ดูเหมือนว่านะหุ่นยนต์จะช่วยเรานะทุกคนก็มาอยู่ที่ด่านที่ยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับด่านนี้เป็นด่านลาวานะครับก็เขาจะให้เลือกว่าเหล็กกับไม้นะซึ่งผมก็จะเลือกเหล็กนะเป็นคนคำถามง่ายๆอ้าวเฮ้ยไปไหนเนี่ยรอก่อนดิ อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลูกลูกบอลจะหายไปไหนอ้าวเรียบร้อยเอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้ทางนี้ทางนี้เอออ้าวเดี๋ยวค่อยไหลไปอ้าวโอ้ยตุยเลยเฮ้ยเฮ้ยลูกบอลบ้าเนี่ยทำอะไรเนี่ยอ่าไปเรื่อยไปอ้าวทางนี้ทางนี้ไปเรื่อยเอาเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งเร็ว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 อ้าวเอาตายแล้ว แย่เรียบร้อยจริง อ่ามาอ่าทางไหน เฮ้ยกิ้งไปดิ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 ทุกคนกิ้งไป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 โอ้ยเรียบร้อยแตกอีกรอบนึง นี่มึงโอ้โหลูกบอลบ้าเนี่ยทำไมแบบมันแบบกิ้งยากจังนะทุกคนคือแบบเอาจริงนะถ้าตามหลัก Roblox เนี่ยมันเละมันก็ทำได้ไม่ง่ายนะทุกคนคือแบบมันต้องผ่านลาวาเนี่ยแล้วประเด็นก็คือ เราจะต้องประคองตัวให้ได้นะครับซึ่งมันก็คงยากนิดนึงนะเพราะว่าน่ะตามกฎน่ะมันจะวิ่งเร็วขนาดนั้นน่ะอ้าวโอ้โหแม่งไปซะละไม่รอเราเลย โอเคครับด่านนี้แบบน่าจะเป็นด่านที่ท้าทายเรามากเลยนะเนี่ย อ่าค่อยๆขยับไปเรื่อยๆครับขยับไปเรื่อยอ่าเอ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 าเรียบร้อยไม่ถึงเกือบจะถึงแล้วนิดเดียวเอง โอเคครับไปยังไงต่อยังไงยังไงยังไงเอาเรียบร้อยไม่เหลือครับไอ้ด่านนี้มันยากเหลือเกินทุกคน
Two thousand years later.
โอเคนี้เราก็อยู่ที่รอบที่หนึ่งล้านนะทุกคนยังผ่านมาไม่ได้เออเรียบร้อยไปอีกรอบหนึ่งโอเคนี่ที่รอบที่หนึ่งล้านหนึ่งนะทุกคนแล้วก็อ่าอ่าไปเรื่อยอ่าเรื่อยเออมันจะมันจะผ่านนะมันจะผ่านอ่าเรียบร้อยแล้วผ่านนะด่านที่ยี่สิบเจ็ดนะโอ้ยยากเหลือเกินนะ เราใช้เวลาอยู่ที่นี่นะประมาณยี่สิบกว่าปีนะทุกคนโอเคด่านนี้เท่าไหร่เนี่ยอ่าด่านนี้นะด่านที่ น่าจะผ่านได้ง่ายๆนะทุกคนอ่าอะไรคือ zero แล้วก็อ่าเนี่ยอ่าลองดูนะครับผมรู้สึกว่าด่านนี้เนี่ยคือจะให้เรากดตามตัวเลขนี้นะครับ อ่าเราต้องหาโค้ดใช่ไหมนะครับโค้ดมันมีอยู่ว่าหนึ่งสี่อะไรเนี่ยหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์นะหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์นะ อ่าไม่ใช่ไม่ใช่หนึ่งสี่หนึ่งแปด หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์นะกดไปนะครับ โอเค ผ่านเรียบร้อยนะคนด่านนี้นะที่ยี่สิบแปดนะครับ อ่าโอเค ด่านนี้ก็ง่ายๆนะครับ อ่า อันนี้ก็คืออะไรเนี่ย อันนี้เป็นรูปทรงเลขาคณิตนะครับ ซึ่งคิดว่ามีมันสี่อันนะครับ อ่า ก็น่าจะต้องให้กดเลขสี่นะครับ ก็ขอดูโค้ดหนึ่งนะครับ อ่า ให้เราหาตัวเนี่ย อันนี้สามอัน ซึ่งมันก็มีประมาณเนี้ยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ผมหาเรียบร้อยแล้วว่ามันต้องเท่าไหร่นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปหาโค้ดกันดีกว่านะครับ ไปนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ช่อง Kunchai Gamer นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะขอพักเบรกเป็นคลิปเป็นเท่านี้นะครับ ก็ถ้าใครอยากดูต่อก็รอคลิปหน้าได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย